สวัสดีจ้าพี่น้อง
จ้าสดๆนะเพื่อก็บ่ได้เพื่อเป็นกาเบิดหรอก
มีแต่แฟน
หัวตาลงห่านมาเป็นบ่นี่
มีแต่แฟนครับ ไอโลโก้แม่นว่านี่
แฟนคลับโลโก้แฟนคลับมานะ
เพิ่นบ่ฮู้ได้เนี่ยเพิ่นมาคิดว่ามันโลโก้สิมาสวยๆ
มาจ้ามากินข้าว
จ้าเลยแม่
มัน
ได้อีหยังกินแม่
แม่ ถามว่าโลโก้สิ
คนอื้อ
ปนอึง
มานะกินพวกอื้อเหม็นวะเนาะนี่
แม่จ้า
พี่น้อง
โอ้หัวตะเคยได้ยินปนอึง
ของ คนเอื้องแล้วก็ซุป
บ้านเฮามีแต่ต้มอึง
เออคนอื่น
และซุปบักมี่เออ
ปนอึงบ้านเฮาบัดมีแต่ต้มอึง
คนอื่นก็
อันนี้ปน
อึง
มีติ
ฝนตกเมื่อวานนี่อึ้งได้ออกบ่อยากกินเด้
เอืองจ้านี่ปนเอืองข้าวข้าวก็มีกินบ่
โอ้นี่เป็นวัดเนาะนี่
ข้าว
ไปแม่ละ
วัด
โอ้บรรยากาศดีแฮง
ว่า ว่าที่ไปบุญมื้ออื่นพระเวท
โอ้บุญพอเวท
แห่พระเวท
อืม
พระเวท
มีหมอ
พี่น้อง
ลูก
รถแห่บ่แม่
อ่า
มีรถแห่ล่ะแห่พระเวท
หมอลำ
อืม
มันท่านได้กินนั่น
แห่พระเวท
แค่นี้ละ
มีบุญพระเวทวันที่ยี่สิบสอง
บุญพระเวทลูก แม่น
น่าปลื้มใจดีใจลูกโลโก้
จ้า
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอทำบุญนะแม่
โอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยยายยาย
มีหมองอันนี้พร้อมพี่น้อง มีหมองถ่ายรูปพร้อมพี่น้องคักคักคัก
พวกมาไล่ไหน
พวกมาไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวแบกมาไล่ไว้แม่เพิ่นแซว
แสนเป็นแสน
พวกมาไล่
มือละแสนแสนพวกมันไล่มานะบอก
โอ้ยเบิ่งแต่ละเนาะคนดัง
เออ
คักแน่คักแน่โอ้โห
เออ
สุขคิดฮอดแม่คิดฮอดตั้งถาม
แม่ ไปเบิ่งเด้อนี่ช่องอามานะเด้อนี่อยากเห็นนี่
มือแรงไปบ่นี่มือแรง
แม่เบิ่งอยู่ไปแล้วเนาะ
นี่
แม
ไปแล้วที่ให้
่
ไปจับ
โลโก้เฮ็ดมาไล่อยู่นี่จังว่าบอก
ไปจับมือนำเด้อแม่
ไปไปจับแม่แม่กุกเว้าไว้แล้ว
ไปหาหนาเวทีไปจับมือ
มาไล่ก็สิให้มันนา
เออ
ให้เพิ่นไล่ไว้แล้วนะ
เออ
แล้วพี่น้อง
มานาน
ไปตัวอยู่ใกล้
ไอ้ลอยก็อยากอายไว้เว้ย
เออ
บ่ไก่แม่นบ่แม่
บ่จ้าบ่ไกลดอก
บ่บ่ไกลนี่
ก็อันบ้านหน้าบางเที่ยงก็เอ่อสมัยก่อนน่ะ
อืม
เอาจักหน่อย
หมวดแม่ก็อยู่แถวพุ่นละหมวดตาหมวดย่าอยู่พุ่นละอยู่ทั้ง
อื มได้แม่
สองคนนี้น่ารักมากขอบคุณครับผม
หน้องอุดรเฮาเลยนะ
ย่างเยาแล้วหลายคิดให้แม่น้ำเต้นน่ะ
นี่พี่น้อง
โอ้ยหอม หอมลูกชิ้น
หมาเหรอ โกโก้ไง โกโก้
โอ้
มัน
พอพอซื้อโลโก้
ยมาจะเศร้าให้เว้ากันอยู่คิดว่ามันสิมาตอนเที่ยงเที่ยงบ่าย
ไปซื้อซี่แม่มา เอาจากไม่
ก็บ่ได้นอน
มันไม่ค่อยกินหรอก
อยู่ใส่ตำบักหุ่งฮะ
ตำบักหุ่งอยู่ร้านแม่คือว่าแซ่บ
ตำบักหุ่งอยู่ใส่
อยู่นู่น
ต้อง
อ๋อ
ต้องกินเข้าไปสั่งเขาก่อนบ่ได้บ่นี่
มันไปใส่ละ
ๆตำ
เตงเอาอะไรบ้างเนี่ย
มือนี่ตำ
ตามกินเองอยู่บ้านน่ะ อร่อย
อ๋อ
สี่สามสิบ
โน่แต่อันนี้ประแดกแล้วพี่ตำ
เห็นแล้ว
แม่ว่าแม่นนั่นยาย
แต่แค่ทิ้งมาเลยแค่
อะไรอย่าง
ตอนเราบ่ค่อยมา
ก็เอาไปหลายแท้อะจะกิน หิวข้าว
สวัสดีครับสองคน
ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าพี่น้องหิวข้าว
โอ้ย
แม่ค้านาเลยเอ้า
สอง
โมเมน
คือแต่หอดนี่เก็บ
หยอกหยอกหยอก
ไปเบิ่งแม่ไข่เนาะคิดฮอดเนาะ
FC
FC น้องมานะบ่นี่
โอ้ยคิดฮอดคิดฮอด
FC สาวหน่อยเพชรบันแพง
จ้าใช่ใช่ใช่
FC เบอร์ทุกคน
เบิ่ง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 
แมน FC บัสคนโอ้คือมาลูกตะปอตาหักแค่นี้
พี่โนคนสวยครับ
ข้าวปูเสร็จแล้วนะจ๊ะ
วานพวกนั้นบ่ทันหูได้นี่โลโก้อะ
ผู้ใดผู้ใด
พวกยายแดงอะ
ตัวเองเอาน้ำอะไรไหม
เขาสั่งโอตินร้อน
มาได้เอายังบ่
น้ำผึ้ง
ใช่
มานะอยากกินเย็นมานะ
มะนาว ก็กินน้ำผึ้งมะนาวร้อน
เก็บน้ำมันตรงนี้
นี่เสียงประมาณแบบ
ชิมได้แม่
นี่สิข้าว
พี่น้อง
ใหม่ใช่เหรอเนาะ
เอานี่
เออ ระวังใหม่เด้อ
เอาใหม่
ต้องกินสมมันต้องกินอย่างมาก
เอาคนแรกคนแรกครับผมนะฮะ
เอาลูกลาเนี่ยเอา
อืม
นี่คือบรรยากาศสด
เอาเอานี้ใส่ไหมเนี่ย ใส่เลยไหมเนี่ย
กรรมพันธุ์แม่มันใหญ่ไปก็นี่อยู่สี่มาแต่สุขา
ๆรักลูกโลโก้รักลูกมานะเพชรบ้านแพงตลอดไปครับขอบคุณครับผม
อุ้ยใหม่จำปักหวนเลย
พี่น้องคนแรกคน
ใหม่แล้วไฟมันแห้ง
เป็นยังเขารู้
เออเอาไหม
ว้า
ไม่
เอารู้ไปเอาไม้มามาหัน
บ่ต้อง บ่ต้องอั่นเอามันดำ
โบนสิกิน
เอาพี่น้องเดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอลงไลฟ์สดก่อนนะครับ
หนูเอาว่าอุ่นนะฮะน่ะ
เอาเรื่องนี้ไก่พี่น้องเรื่องนี้แหละอยู่
หนูตัดออกเอา
เอา
หนูว่าไปเอาไม้มาใส่อัน
แซ่บ
คลิปเนาะเอา
นี้ พี่น้องพร้อมบุญน้ำกันเด้อ
ห้าสิบพัน
อ๋อ
ห้อมบุญเด้อมืออื่นกับบุญพระเวท
ถ่ายคลิปเนาะ
ไม่เหลือเพิ่นวะ
ความเจ็บใจใดความไข่ยังให้มี
รักษาเสียงดีๆนะ ลูกมานะครับผมขอบคุณครับ
หลวงพ่อมันทำบุญละ
ให้เฮียไป
มานะนอนบ้านโลโก้แม่ครับผมนะ
มีช่วงแข็งแรง
สร้างแล้วนี่ลายนี่ลายเสียวสาวหน่อยอยู่นี่
ถึงบ่ายสามสี่โมงจะเดินทางครับผมก็สิดีใจเนาะได้กลับบ้านครับ
เดี๋ยวมาล้อมหาเอาดอก
นะกินฮอด ปังๆขอบคุณครับ
เอา
ถึงบ้านก็ค่อยลงจ้ะ
ดอกกระเจียวได้นี่
เออ
เคยเห็ดโรงเรียนเคยสอน
ผู้ใดอันดำๆแม่คิดว่าสิบ่ได้ขาย
เฮ็ดบุญสายสาราน้ำเมียแล้วไป
แฟนไหม
เพิ่นก็คิดว่าอันสิมาบ่ายถูก
นะครับ
เฮ็ดบุญเพื่อ FC
ยกมือเด้อแม่แม่
อันนี้เนาะ
พอบ่โดนดอกยายมา
สางามเด้อไปไงมีแต่คนนักคนแพงขึ้นจนจอกน้องมานะคนนักคนหอม สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนา
มาได้ให้บุญพระเวทน้ำวัดวัดลง
มีความสุข แม่แม่ FC มีความสุขความเจริญไทย
ครับผม
อ่าเฮ็ดปืน
รางวัลนำใจมากให้กลับขึ้นไปได้หลาย
เฮ็ดเพื่อแม่แม่เลย
จ้าถูกโอ้ยอุ้ยอุ้ยขนลุก
ลอยเข่าพันเข่านะ
ขนลุกว่าซั่นแม่แล้วว่าขนลุกว่าซั่น
เออไม่ใช่น้ำจิ้มเด้อ
เมียแล้วก็จัดทุกวิธี
อ่าสวยงามด้วยสวยงามขอขอรอด
ผู้หน่อยผู้นี้ไม่ใช่ติ๋มตายละเนาะยายยาย
แม่แม่ดีเด้อน้องมานะอัน
ใช่ล่ะ
อันมือแรงเหล็กลาวอืม
ออกอีหลีเด้อ
คอยบอกเจ้าละเด้อคอยไม่ได้บอก
ออกอีหลี
ออกอีหลีเด้อเหล็กลาวเด้อนี่เด้อ FC ทั้งนี่ก็บ่ได้พูดจากน้ำอีก
เอาพี่น้องคนเลยก็แช่ครับผม นะฮะเดี๋ยวพวกขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปวิดีโอนะครับ
โกโก้ถึงบ้านแล้ว
ลงช่อง YouTube น้องมา
พี่น้องเอ้ย
ครับ
มานะก็มาเด้อ
เกิดอะไรขึ้น
อ่ะลูกโป่งมาลงไหลเร็วเถอะ
ลงไลฟ์สิถ่ายวิดีโอเดี๋ยวสิบ่ได้คลิปลง YouTube เด้
เอาเร็วๆเถอะ
เร็วๆบอกว่าแม่แม่เราเปิดเพลงใส่
อ่ะ อันนี้โอวัลติน
มาเปิดเพลงเด้อ
น้ำมะนาว
จ่ายเงินไหมเต้ง
สวัสดีครับพี่น้อง
เงินสดมีไหม
นะฮะ
อยู่ในรถ
ถึงบ้านแล้วครับทางเขาบ้านกับจิมี่ร้านพี่ออนะครับ คนสวย
จ้า
ครับ พาน้องมานาไม่กินจากบ้านพี่ออครับแล้วก็มาหา FC เพื่อนนี่
นี่ว่ากันหน้ามันก็ดีใจ
สวัสดีครับ คุณชื่อนี่ FC
อันอัน
แฟนครับ
กำลังเล่นอันเล่นเล่นเกมอยู่เนาะเล่นอันนั้นนะเล่นอันไอ้แกล้งอยู่แล้วก็ไล่สดปั๊บกดเข้าไปนั่นจะพอกันแต่สีแต่สาเฮ็ดบ่เป็นเนาะวันนี้กด
พอดีอุ่นๆแซ่บ
วันนี้พิมพ์พิมพ์คุยกับ
น้ำผึ้งมะนาว
มันสิได้บ่วะ
แม่เป็นเนื้อบัตร
ได้อีหลีกูละดีใจว่าจ้าไปย่อเอาพิมพ์เข้าไป
ลืมเอาแก้วมาเนาะ
แล้วก็เจ็ดใหม่
สบายดีบ่ซั่นเอาส่งเข้าไปตอบว่าเอาเห็น
อันนี้แม่ อันนั้น
ซุ่มนี่ค่ะอันนี้สิบบาทนี่ห้าบาท
อีหลี
ป้าขนาดแล้วช่วงน้ำบักนาวยังแสบเนาะ
ไม่
ไอ้ยายกด
เพิ่นเอาวิ่งยังไปแล้วนะ
นี่ยายบ่เป็นเนาะ
ขนาดช่วงน้ำผึ้งมะนาวยังแสบ
เอาอันนี้
สองใหม่เล่นบ่
เอานี่ห้าบาทลูก
ใช่
แสบพอดี
ไปได้อีหลีเนี่ยดีใจวะ
เต้งเต้งซื้อให้เขาหน่อยแล้วเขาไปเอาตังค์ให้
ย่อที่กูกดส่งไปนะก็กูดีใจค่ะเพราะอุ้ยแล้วก็ตอบว่า อันโอ้ยแม่ป้าอันป้าน้อยเสียอัน อันอหย่างคนว่าอันเออ
สบายดีอยู่เป็นยังไงเนาะ
เออสบายดีเสร็จแล้วป้าเท่าละดีใจให้เอ้าหลานกูเห็นอยู่ตัวนี้ บ่เคยแม่ออกบ่เคยบ่บ่เคยกดเข้าไปจั่งซั่นแหม่เขาอยากกดได้กดแชร์ให้หลานนะแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นแหมว่าแต่อันนี้ยามใดแล่นเข้าไปแล่นเข้าไปหาอีตายแหม
เมนูยังคนคือครับผม
มือเล่นกันไปจับมือร้านละ
อื
โอ้
แม่
ม
ยย่านดังคนสิเห็น
เพลงแรก
เอามาเป็นเอาหรือมาเป็นหยังแม่ลูกชิ้นแล้ว
เพลงแรกเพลงออกเพลงแรกไปจับมือเพื่อนเนี่ย
เขาสิว่ามันล้านใด
ค่ะ เอ้ยมาเกี่ยวหนูมักจังซั่น
เอาล่ะเอาสิ
FC น้องมาหนาเทิงกอดเทิงหอม
เขาสิว่าล้านใด
มันฮ้อน
อุ้ยสำนันหนึ่ง
เป็นงานแม่แป๊ดบ่มีแม่
มันร้อน
ของแกเอารองเท้าเดี่ยวหนึ่ง
โอ้ยมาถือสากไป
แตงโมไผ่
เอาสำหรับพี่น้องจะสคริปต์นี้แค่ขอฝากกันไว้ส่ำนี้คลิปจ้าพ้อกันใหม่จ้าเดี๋ยวไปต่อกันอีกที่ตอนฮอดบ้านน้องโลโก้ อันนี้ก็มาอัปเดตแล้วว่าใกล้จะถึงบ้านน้องแล้วโอเค
นี่ก็แม่นบ่ดำๆเนี่ยสงสารสิเนาะ
บ๊ายบาย